สวัสดีครับ ปัญญาภาษาเกาหลี แรงงานไทยทำงานที่ประเทศเกาหลีนะครับ วันนี้ผมก็มีข้อมูลดีๆมาเล่าสู่กันฟังเช่นเคยครับ เนื่องจากว่าประเทศเกาหลีใต้ในปัจจุบันนี้กำลังจะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุและปัญหาอัตราการเกิดของทารกลดลงเรื่อยๆนะครับ จึงส่งผลให้เกิดการขาดแคลนแรงงานอย่างหนัก จำเป็นจะต้องนำเข้าแรงงานต่างชาติเข้ามาทำงานในตำแหน่งที่ขาดแคลนแรงงาน และมีแนวโน้มว่าจะขาดแคลนแรงงานเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องการนำเข้าแรงงานต่างชาติของประเทศเกาหลีใต้กันนะครับว่าในปีค.ศ. 2024 นั้นจะนำเข้าประเภทงานอะไรบ้าง เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปชมพร้อมๆกันได้เลยครับ ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่กันด้วยนะครับ เราไปเริ่มกันเลยครับ ประเทศเกาหลีใต้จะนำเข้าแรงงานต่างชาติผ่านระบบการจ้างงาน ประเภทงานไร้ฝีมือวีซ่าE9 ในปีค.ศ. 2024 ทั้งหมดอยู่ที่ 165,000 คนนะครับ ถือเป็นการนำเข้ามากที่สุดเมื่อเทียบกับทุกปีที่ผ่านมา และประเภทงานที่ต้องการแรงงานต่างชาติมีประเภทอะไรบ้าง ประเภทละกี่คน เราไปรับชมกันต่อได้เลยครับ ประเภทที่ 1 คือประเภทงานอุตสาหกรรม โรงงาน จะนำเข้าแรงงานต่างชาติจำนวน 95,000 คน ประเภทที่ 2 ประเภทงานอุตสาหกรรมอู่ต่อเรือ จะนำเข้าแรงงานต่างชาติจำนวน 5,000 คน ประเภทที่ 3 ประเภทงานเกษตรและปศุสัตว์ จะนำเข้าแรงงานต่างชาติจำนวน 16,000 คน ประเภทที่ 4 ประเภทงานประมง จะนำเข้าแรงงานต่างชาติอยู่จำนวน 10,000 คน ประเภทที่ 5 ประเภทงานก่อสร้าง จะนำเข้าแรงงานต่างชาติจำนวน 6,000 คน ประเภทที่ 6 ประเภทงานบริการ แบ่งย่อยเป็น 2 กลุ่มคือ กลุ่มธุรกิจร้านอาหารเกาหลี เช่น งานผู้ช่วยครัว กับกลุ่มธุรกิจด้านโรงแรม เช่น งานแม่บ้าน งานผู้ช่วยครัว จะนำเข้าแรงงานต่างชาติจำนวน 13,000 คน และประเภทที่ 7 ก็คือจะจัดสรรตามความยืดหยุ่นสำรองไว้อีกจำนวน 20,000 คนนะครับ จำนวนการนำเข้าแรงงานที่กล่าวไว้ข้างต้นนั้น ไม่ใช่แค่แรงงานไทยประเทศเดียวนะครับ ยังมีประเทศอื่นอีก 10 กว่าประเทศรวมกันอยู่ด้วย และในจำนวนนี้จะมีการแบ่งการคัดเลือกจากนายจ้างปีละประมาณ 4 ครั้งครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับการนำเข้าแรงงานต่างชาติของประเทศเกาหลีใต้ของปีค.ศ. 2024 ปีนี้ถือเป็นปีที่ทางเกาหลีใต้นำเข้าแรงงานต่างชาติเยอะมากเลยทีเดียว ขอให้ทุกคนที่สอบผ่านได้งานกันทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ปัญญาภาษาเกาหลีขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ